สวัสดีแมนแมนสวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์เชนครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์เชนครับ สวัสดีครับ อาจารย์บอยครับ
สวัสดี สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
แซมสไล
ก็มื้อนี้วันที่ 10 เท่าใดก่อนครับมื้อนี้ 14 พ.ย. ครับ 14 พ.ย. ครับ ครับ นี่ก็กำลังแต่งครับ กำลังแต่งตู้ปากโหลดครับ 1 คูณ 1 ครับ
ปลุกขึ้นมา
ปลุกมันขึ้นมาครับ ตู้ปากโหลด 1 คูณ 1 ครับ รุ่นแรกๆ ครับ ไม่ได้พ่นสีครับ เป็นงานดิบๆ ครับ นานแล้วครับ ตีไว้นานแล้วครับ ตัวนี้ครับ ก็จะเสริมเป็นเสริมปากครับ เสริมปากขึ้นให้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็จะให้มันใส่ตองแปดได้ครับ ตู้ตัวนี้ก็จะถวายวัดกลางครับ ถวายวัดกลางครับ ตู้ตัวนี้
อำเภออะไรครับ ถวายวัดกลาง
ตู้ตัวนี้ถวายวัดกลางครับ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็โปรดีๆ นะครับ เก็บงานดีๆ ครับ ก็เป็นตู้เก่าครับ ถวายวัดกลางไปเลยครับ ตู้ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นตู้ 1 คูณ 1 เนาะครับเนาะ ตู้เปล่าครับ สิถวายวัดกลางครับ แต่ว่าดอกก็ให้เพิ่นจัดเองครับ ดอกครับ นี่ครับ ดอกครับ ดอกตองแปดครับ นี่ครับ 12 นิ้วเป็นอบอ้อมครับ 2 นิ้วอบอ้อม ดอกตองแปดครับ เป็นตู้ 1 คูณ 1 ครับ พอดีเอาไว้เปิดเลนครับ เปิดเลนก็เอาไว้ซื่อๆ ก็จักสิเอาไว้ให้หยังครับ ว่าสิเฮ็ดขายก็บ่มีคนซื้อก็ถวายวัดไปเลยครับ นี่ครับ อาจารย์บอยกำลังโปอยู่ครับ ก็ได้บุญนำกันครับ สาธุ สาธุครับ สาธุแน่นะครับ อาจารย์บอยครับ
สาธุ
ครับ อาจารย์เจนสาธุนะครับ
สาธุครับ
ครับ สาธุครับ สาธุ ได้บุญในกันครับ นี่ครับ ถวายวัดกลาง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ เป็นตู้ 1 คูณ 1 ครับ มีแมงขี้หยอดครับ แมงขี้หยอดเข้าไปขี้ใส่ครับ ขี้หยอดครับ ทำสีใหม่ก็ใหม่ก็สวยแล้วครับ สำหรับตู้ 1 คูณ 1 ครับ เอาไว้นานครับ
รอติดตาม
ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ
รอติดตามตอนเฮ็ดสีแล้วครับ
ถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดสีแล้วครับ อาจารย์บอยว่าครับ ว่าสิผ่านบ่ครับ
ว่ามันสินางฟ้าหรือมันสิอิหยัง
ก็สิใส่ตะแกรงฉีกให้ครับ ตัวนี้ครับ ใส่ตะแกรงฉีกไปเลยครับ ครับ ถวายวัดกลางครับ สำหรับตู้เปล่าครับ ไปทางพุ้นครับ ไปทางพุ้นก็เป็นตู้เทอร์โบฟิวชั่นครับ เทอร์โบฟิวชั่นครับ ลงสีเสร็จเมื่อกี้ครับ ลงสีระเบิดเสร็จเมื่อกี้ครับ งานสีเสร็จแล้วครับ นี่ครับ งานสีครับ ก็จะส่งครับในเขตพื้นที่ครับ จำนวนสี่ใบครับ เทอร์โบฟิวชั่นครับ ลูกใหญ่หนักแน่นครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ทางไลน์ก็ได้ครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0900414291 ครับ ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ งานก็หมดแล้วครับ ก็รอเกี่ยวข้าวครับ แล้วจากงานนี้ก็เกี่ยวข้าวก่อนจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับ ก็จะมารับงานต่อครับ แต่ว่างานก็เบิดแล้วครับ ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ก็ว่างครับ ว่างครับ เสร็จแล้วครับ งานสีครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ไม้อัดภูเขาครับ ไม้อัดภูเขา เกรด A ครับ ไม้อัดตราภูเขา 20 มิลครับ นี่ครับ ทางนี้ก็เป็นฝาหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูจับแบบเจาะครับ หูจับแบบเจาะครับ ขอบเหล็กครับ สีระเบิด ขอบเหล็กสีระเบิด ตะแกรงฉีกครับ ขอบเหล็กสีระเบิด ตะแกรงฉีก ตะแกรงอยู่ทางนี้ครับ ราคาก็ใบละ 2,800 บาทครับ ใบละ 2,800 บาทครับ นี่ครับ เอาละ เอาเยอะก็มีส่วนลดครับ นี่ครับ ส่วนลดก็ตามจำนวนครับ 2,700 800 บาทครับ นี่ครับ สำหรับ 18 นิ้วครับ 18 นิ้วครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่ทางนี้ก็จ๊ะจิโจยกันอยู่ครับ จ๊ะจิโจยกันอยู่ครับ ก็คือเร่งเต็มที่นะครับ เร่งเต็มที่ครับ เอาสวยๆ โอ้ ใส่น้ำถูออกเลยครับเนี่ย ใส่น้ำถูออกเลยครับ มันขึ้นราครับ บางครั้งบางเทื่อมันก็เอาไว้ดนครับ มันก็ขึ้นราขึ้นหยัง เพราะอากาศมันชื้นครับ นี่ครับ อากาศชื้นขึ้นราขึ้นหยัง ถวายวัดไปเลยครับ ก็จะเป็นดอกตองแปดครับ 12 นิ้วเป็นของโอบอ้อมครับ โกโบริโอบอ้อมครับ โครงปั๊มครับ โครงปั๊มครับ ใช่ครับ โครงปั๊มครับ นี่ครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ให้ได้บุญนำ ให้งานเข้าหลายๆ หลั่งเข้ามา แม่นบ่ครับ จารย์บอย จารย์บอย แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
จารย์บอยมิวสิก เฟซอาจารย์บอยมิวสิก อภิชาติครับ อภิชาติ กันตศิลาครับ นี่ครับ เฮ้ย ก็รอดูตอนต่อไปครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็เก็บงานโป๊อยู่ครับ โป๊อยู่ ก็ตอนต่อไปก็จะเป็นการลงสีครับ ว่ามันจะใหม่สักแค่ไหน <laughs> สิใหม่ส่ำใดพี่น้อง ก็ต้องรอชมเอาครับ สิใหม่ส่ำใดก็ต้องรอชมเอาครับ ครับ อาจารย์บอยกำลังรองพื้นอยู่ครับ นี่ครับ รองพื้นแล้วก็สวยงามขึ้นครับ สวยงามขึ้นกว่าเดิมครับ จากตู้เก่าๆ ครับ จากตู้เก่าๆ ครับพี่น้อง จากตู้เก่าๆ เดิมๆ โป๊ลงสีใหม่ครับ นี่ครับ สวยงามครับ ถวายวัดครับ สองใบนี้ถวายวัดครับ นี่ครับ เป็นตู้ปากโหลดครับ 1 คูณ 1 ครับ ทางนี้อาจารย์เคนครับ กำลังใส่ตะแกรงครับ ตู้เทอร์โบฟิวชั่นครับ กำลังใส่ตะแกรงครับ จำนวนสี่ใบครับ นี่ครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 0900414291 ครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ พี่น้อง ใกล้จะปีใหม่แล้วครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ นี่ครับ อาจารย์บอยก็เร่งทำสีอยู่ครับ จากตู้เก่าๆ ครับ เป็นตู้ใหม่ครับ สวยงามครับ สวยงาม นี่ครับ ข้างหลังครับ จะเป็นตะแกรงตัดนะครับ ตู้ฮัลโหลดครับ เนี่ยครับ ตะแกรงตัดครับ ตะแกรงฉีกครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาหลังครับ นี่ครับ รองพื้นไว้เรียบร้อย รอระเบิดครับ ครับ ก็รอตอนแล้วงานนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อครับ ตอนยิงระเบิด ตอนใส่ดอกครับ ตอนสีแห้งแล้วก็ใส่ดอกเลยครับ นี่ครับ รอลงระเบิดแล้วก็ใส่ดอกครับ นี่ครับ เป็นตู้สิบริจาควัดครับ สิบริจาควัดไปเป็นตู้เปล่าครับ แต่ดอกก็ให้วัดออกเองครับ นี่ครับ เป็นตู้บริจาควัดครับ สิเอาไปบริจาควัดกลางครับ อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ฟังเสียงครับ ฟังน้ำเสียงกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าพี่น้องสิถูกใจบ่ครับ ตัวนี้เป็นตู้ที่เป็นตู้เก่าแล้วครับ ที่ผมเอาไว้เปิดเล่นครับ เป็นตู้เก่าๆ เปิดฟัง รุ่นตั้งแต่แรกๆ พุ้นละครับ ก็เอามาทำสีใหม่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ น้ำเสียงครับ น้ำเสียงของตู้ปากโหลดครับ ดอกจะเป็นดอก 12 นิ้ว ดอก 12 นิ้วของโอบอ้อมครับ แหลมก็จะเป็น P ตอง 8 ครับ นี่ครับ ครับ จะประมาณนี้ครับ มาเบิ่งทางนี้ครับ มาดูทางนี้ครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นตู้ฮอลโหลดครับ1คูณ1เหมือนกันครับ แต่สไตล์ก็สีออก แนวแนวผู้ดีนะครับ สวยงามครับนี่ครับ ครับ เป็นตู้1คูณ1นะครับ เป็นตู้1คูณ1ครับ ขนาด ก็จะประมาณ ยาว 60 ครับ หน้าก็จะประมาณ 37 ครับ 60คูณ37 ครับ หลังก็55ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เป็นจุดแขวน 3 จุดครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ
มันมีอีกสายหนึ่งอยู่ใน
สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เป็นดอก KTH ครับ 16 โอห์มครับ โครงรอครับ แล้วก็ แหลม แหลมแหลมแหลม แหลมเป็นของคอม50ครับ NP คอม50ครับลองฟังน้ำเสียงกันบ้างครับ ครับ ชุดแอมครับ ชุดแอมครับ สวยงามครับ สวยงามครับ แมนแมน ก็จะประมาณนี้ครับ ตู้ข้างในก็เป็นตู้เทอร์โบฟิวชั่นครับ จำนวนสี่ใบครับ นี่ครับ จะได้ส่งงานครับ ส่งงานวันนี้แหละครับ ส่งงานวันนี้ครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 0900414291 ครับ ครับ ตามนี้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ